สวัสดีครับผมเอกชัย วรรณแก้วนะครับดีใจมากครับได้เจอกับพี่ๆใน EP นี้นะครับก็ที่หายไปนี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็คือไปทำงานก็ได้รับโปรเจกต์จากโปรเจกต์หนึ่งเข้ามาจาก บอลสยามนะครับให้โปรเจกต์หนึ่งมาก็คือ พระพุทธเจ้าก็เลยนั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดอะไรคิดว่าเราจะเอาเป็นลักษณะของเรายังไงเพราะว่าพุทธเจ้ามีเอกลักษณ์และก็หลายๆศิลปินก็ได้เขียนรูปแล้วก็ได้ ปั้นส่วนจะเป็นเอกลักษณ์ของเรายังไงเนี่ยเราก็ต้องคิดเยอะได้แรงบันดาลใจนะครับจาก ตอนหนึ่งที่ผมได้ดูพระพุทธเจ้านั่นก็คือตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วก็ชนะมารนะครับก็ได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจตรงนั้นก็เลยสเก็ตภาพขึ้นมาปุ๊บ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 ขึ้นมาหลายชิ้นเหมือนกันกว่าจะได้ลงตัวนะครับเป็นเอกลักษณ์ของผมเป็นตัวตนแล้วก็มีซ่อนอะไรหลายๆอย่างในงานชิ้นนี้นะครับผมก็ได้แค่ คิดแล้วก็สรรสร้างที่มาที่ไปเป็นยังไงก็ รับฟังจากปากคุณสันติโปรเจกต์นี้ได้เลยนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมสันติสุพลครับจากบอลสยาม เป็นผู้ผลิตวัตถุดิบ ทั้งทองเหลืองและบรอนซ์สำหรับงานประติมากรรมครับผมทางเราเนี่ย ผลิตวัตถุดิบเป็นเวลานานกว่า 20 ปีเพื่อที่จะเป็นวัตถุดิบที่ดีให้กับงานประติมากรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศครั้งนี้นะครับจะมานำเสนอโครงการดีๆร่วมกับบ้านศิลปะเอกชัยโดยที่จะจัดสร้างพระพุทธรูปให้ทางอาจารย์เอกชัย วรรณแก้วเนี่ยเป็นผู้ออกแบบงานศิลปะในครั้งนี้ทางเราเนี่ยได้มีโครงการร่วมกับโครงการอาสาศิลป์จัดทำการโปรโมทใช้ประโยชน์จากงานศิลปะเพื่อ สรรสร้างงานศิลปะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับสังคม และในครั้งนี้นะครับทางบอลสยามจะนำรายได้จากการบูชาส่วนหนึ่งนะครับมอบให้กับทางศิริราชมูลนิธิเพื่อนำไปใช้ ในสาธารณกุศล และมอบให้กับบ้านศิลปะเอกชัยเพื่อให้ศิลปินผู้ได้โอกาสได้สรรสร้างงานศิลป์ในลำดับต่อไปครับผม แล้วก็จากการประชุมของทางบอลสยามนะครับ ก็เห็นว่างานศิลปะเนี่ยเป็นงานที่สร้างความสุข สร้างความสนุกให้กับผู้พบเห็นหรือผู้ที่ได้รับชม งานศิลป์ทุกงานเนี่ยเกิดจากความ เป็นอิสระจากผู้ที่ มีจินตนาการมีความคิด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นคนปกติที่จะสามารถสรรสร้างงานได้ หรือจะเป็นคนที่ไร้แขนอย่างอาจารย์เอกชัย วรรณแก้ว ทางเราก็ได้เล็งเห็นว่า ท่านเนี่ยสามารถที่จะมีจินตนาการและสามารถที่จะสร้างงาน พระพุทธรูปชิ้นนี้ได้ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือทางอาจารย์เอกชัย วรรณแก้วเนี่ยเคยเป็นประธานในโครงการอาสาศิลป์ที่เราเนี่ยได้ทำการร่วมมือกันสร้างงานศิลปะเพื่อสังคม เพื่อให้งานศิลปะเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับคนหมู่มาก โดยพระองค์นี้นะครับได้ถูกตั้งชื่อว่าพระเมตตาสุวรรณรัตน์โดยที่ ได้รับประทานชื่อเนี่ยมาจากท่านเจ้าคุณพระสุธีรัตนบัณฑิต ก็เป็นสิริมงคลสำหรับพระ ในการจัดสร้างโครงการพระพุทธรูปในครั้งนี้ ส่วนพระพุทธรูปองค์นี้นะครับที่จะจัดสร้างขึ้นด้วย2เนื้อนะครับ เนื้อทองเหลืองและเนื้อบรอนซ์ครับผม โดยจำนวนที่จะจัดสร้างเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองเป็นหมายเลข AP 9 องค์ครับ แล้วก็หมายเลข Edition อีก 59 องค์ แล้วก็เป็นบรอนซ์จำนวน 9 องค์ แล้วก็ส่วน ED อีก 59 องค์ โดยที่ว่าทางเราเนี่ยจะแบ่งเทคนิคการหล่อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นงาน เซรามิก แล้วจะมีในส่วน งานดินไทยอีก 9 องค์ ที่จะเป็นงาน AP ที่จะเป็นเนื้อบรอนซ์อีกต่างหาก ทั้งหมดเนี่ยรวม จำนวนจัดสร้างเนี่ย147 องค์ครับผม ในส่วนที่ผู้ที่ต้องการจะบูชานะครับ แล้วก็สนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถที่จะติดตามได้ที่เพจบอลสยามอาร์ตแกลเลอรี่และเพจบ้านศิลปะเอกชัยสำหรับแรงบันดาลใจ ในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ไปฟังจากทางอาจารย์เอกชัย วรรณแก้วได้เลยนะครับ
เอกลักษณ์ของงานชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจาก ชาวพุทธ ด้วยผมเป็นชาวพุทธเหมือนกัน แล้วก็แรงบันดาลใจจากพระพุทธเจ้าที่ผม ดูในตอนหนึ่ง เอกลักษณ์เด่นของ งานประติมากรรมและงานชิ้นนี้ของผมนั่นก็คือปางชนะมารก็คือชนะทุกอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือชนะตัวเองนะครับ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จ หรือ ชนะสิ่งใดถ้าคุณชนะตัวเองไม่ได้ ก็คุณก็ชนะอย่างอื่นไม่ได้ก็ผมก็เป็นแค่ต้นฉบับ แค่ร่างแล้วก็คิดไอเดียส่วนการทำและขึ้นรูปซีดีนะครับต้องเจอกับอาจารย์ท่านนี้นะครับที่เป็นเขาเรียกว่ากระบี่มือหนึ่งนะครับผมรู้จักกับอาจารย์นี้มาก็คือเขาเรียกว่าอาสาศิลป์รุ่น2นะครับกระบี่มือหนึ่งก็คืออาจารย์ควรพรจากปากของท่านเลยครับว่าท่านขึ้นรูปยังไงกระบวนการวิธีเป็นยังไงถามอาจารย์ควรพรได้เลยครับ
นะครับจากลายเส้นต้นแบบนะครับของอาจารย์เอกชัยที่ผมได้รับมาก็ คือผมมีหน้าที่แปลงในส่วนของลายเส้นเนี่ยครับจากงาน2มิติให้เป็นงาน3มิติซึ่ง รูปแบบนี้คือบางอย่างผมต้องมาจินตนาการใหม่เพราะว่าในส่วนนี้เป็นงาน2มิติงาน2มิติคือเป็นระนาบเดียวอยู่ในแผ่นกระดาษ ผมต้องมาแปลงในส่วนนี้ให้เห็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังแล้วก็ในอีกหลายๆด้านเพื่อให้เกิดชิ้นงานเป็น3มิติขึ้นมา โดยใช้ในส่วนของซอฟต์แวร์ซึ่งเป็น ซอฟต์แวร์ทางด้านงาน3มิตินะครับ ด้วยกระบวนการเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำในส่วนของ เอา 3D เนี่ยไปปริ้นไป port เป็นชิ้นงานจริงได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านงานปั้นมือเลยแล้วก็นำตัวชิ้นงานที่เป็นผ่านเครื่อง port เป็นชิ้นงานจริงเนี่ย ไปเข้าสู่กระบวนการหล่อกระบวนการทำพิมพ์ต่อไปได้อีกทีครับ
แล้วอย่าลืมนะครับว่างานชิ้นนี้จะออกมาสวยวิจิตรพิสดารขนาดไหนสำหรับ EP หน้าติดตามผมกับรายการสบาย ๆ สไตล์เอกชัยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ